สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่เราจะเรียนกันต่อไป คือบทที่ 56 อ่านตามปู่นะครับ บทที่ 56 อีกครั้งครับ บทที่ 56 56 มีเลข 5 กับเลข 6 ครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่าขอไข่ อ่านตามครับ ขอไข่ อีกครั้งครับ ขอไข่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฉอฉิ่ง อ่านตามครับ ฉอฉิ่ง อีกครั้งครับ ฉอฉิ่ง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าถอถุง อ่านตามครับ ถอถุง อีกครั้งครับ ถอถุง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าผอผึ้ง อ่านตามครับ ผอผึ้ง อีกครั้งครับ ผอผึ้ง พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าฝอฝา อ่านตามครับ ฝอฝา อีกครั้งครับ ฝอฝา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอศาลา อ่านตามครับ สอศาลา อีกครั้งครับ สอศาลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอฤๅษี อ่านตามครับ สอฤๅษี อีกครั้งครับ สอฤๅษี พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าสอเสือ อ่านตามครับ สอเสือ อีกครั้งครับ สอเสือ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่า หอหีบ อ่านตามครับ หอหีบ อีกครั้งครับ หอหีบ สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระอ อ่านตามครับ สระอ อีกครั้งครับ สระอ สระอจะประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ และจะมีสระอา สระอะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะครับ ขอไข่สระอ อ่านว่า ขออขอ อ่านตามครับ ขออขอ อีกครั้งครับ ขออขอ ฉอฉิ่งสระอ อ่านว่า ฉออชอ อ่านตามครับ ฉออชอ อีกครั้งครับ ฉออชอ ถอถุงสระอ อ่านว่า ถออทอ อ่านตามครับ ถออทอ อีกครั้งครับ ถออทอ ผอผึ้งสระอ อ่านว่า ผออพอ อ่านตามครับ ผออพอ อีกครั้งครับ ผออพอ ฝอฝาสระอ อ่านว่า ฝออฟอ อ่านตามครับ ฝออฟอ อีกครั้งครับ ฝออฟอ ศอศาลาสระอ อ่านว่า สออสอ อ่านตามครับ สออสอ อีกครั้งครับ สออสอ สอเสือสระอ อ่านว่า สออสอ อ่านตามครับ สออสอ อีกครั้งครับ สออสอ หอหีบสระอ อ่านว่า หออหอ อ่านตามครับ หออหอ อีกครั้งครับ หออหอ อ่านทบทวนครับ อ่านบรรทัดที่ 1 ก่อนครับ วอ อา วา รอ อี รี วารี ปอ อี ปี ถอ อ เถาะ ปีเถาะ มอ อา มา นอ อะ นะ มานะ ปอ อี ปี รอ อะ ระ กอ อา กา ปีระกา ต่อไปบรรทัดที่ 2 ครับ ดอ เอ เด ชอ อา ชา เดชา ปอ อี ปี จอ อ จอ ปีจอ ลอ อะ ละ อ อ อ ละออ ปอ อี ปี มอ อะ มะ มอ แอ แม ปีมะแม อ่านบรรทัดที่ 3 ครับ พอ อี พี รอ อะ ระ พีระ ชอ อา ชา ลอ อี ลี ชาลี สอ อ เสาะ หอ อา หา เสาะหา กอ อะ กะ ทอ อือ ทือ กะทือ อ่านตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ครับ วารีปีเถาะ มานะปีระกา เดชาปีจอ ละออปีมะแม พีระ ชาลี เสาะหากะทือ จบบทที่ 56 ครับ